นะพี่น้อง ได้ยินเสียงตุ่มๆเลยครับผมโอ้โห แม่นนี่ดีครับผมเบิ่งเอาโลด รอบแตกกระจุยออกขนาดนี้พี่น้อง ตัวใหญ่เลยนี่โดดคักกว่านี้ น่าจะเป็นปลาใหญ่อยู่ครับผม ตัวใหญ่ตัวงามละตัวตรงละ กระโดดดันรอบ แบบ ลักษณะนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน แม่นบ่ฮู้ฮู้โอ้โห หนึ่ง โอ้โหพี่น้องหลังนี้ เกินคุ้มแล้วโอ้โห ยัดรอบเลยครับผม ปลาช่อนสาม เกอโอ้โหพี่น้อง โอ้ หลังนี้พี่น้อง ยัดครับผม ว่ามันจะปลาไงไม่ใช่มันเข่าหลายตัว เอา คอสามตัวถือกัดครับผมตัวน้อย โอ้ ปลาซักเกอร์อีก สองตัวหรือสามตัวนี่แหละโอ้หมานครับผมพี่น้อง โอเคครับหมานมาแล้ว แล้วเอาปลาเครื่องตัวใหญ่เลย โอ้หลังนี้มันมันครับผม ใหญ่ครับ นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ สามโอเคครับ มาแล้วพี่น้อง เทียบกันบ่ได้เลยหลังนี่ เข่าสามตัว หนึ่งสองสามหาตัวผลละรวมไป อู้ หลังนี้เข่าหาครับผม พูดนะ ระวังตัวใหญ่แล้วว่าบริแถมเข่าหลายตัว ขึ้นมาแต่สิโตโลครับ โบแมนพี่น้อง คิดว่าจะสิโตโล แต่แถมมันหลายตัวมันโดดต่ำ ตัวนี้เก็บครับ โอ้เทียบกันบ่ได้เลยว่าอู้คนละอย่างกันเลย อ่ะ สอง นี่เดี๋ยวสิปล่อยตัวหน่อยนี่ แม่ก็ถือกัดครับแถวพี่น้อง โอ้เจอกัดครับผม โอ้คือสิบ่ได้ปล่อยพี่น้องปล่อยไปกับบ่ย่างนะครับผมมันถือกัดครับผมพี่น้อง เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวสิปล่อยอีกตัวหนึ่ง เอาเอาว่าสิเอาตัวเดียวนั่นละสามตัว ตัวนี้มันถือกัดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเขาเอาปล่อย อันนี้อย่าเอาลงน้ำนะพี่น้องคันได้เหรอ เอาให้มดแดงครับผม โอเคครับ มันๆพี่น้อง